เลยได้เนี่ย
สิมีอีกคน แต่ก่อนตะก็อยู่บ่รู้ว่าของหนึ่งของสองกับตะ แล้วก็
อ๋อตะ
นกไปอยู่ห้องน้ำตาล
ไอ้เป็กก็ซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพ
คุณเมย์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
ไอ้เป็กนั่นรู้จักข่าวอยู่
อืม
เพิ่นซื้อบ้านในกรุงเทพ
เออ
086
สามีเพิ่นเป็นผู้ถ่ายภาพยนตร์
8485
อ๋อ
84 85
444
ประมาณนี้ล่ะ
4 4 4 3 ตัว
อาจจะถ่ายสารคดีถ่าย เป็น ถ่ายโฆษณาถ่ายอย่างสิ
ก็มาถ่ายรูปกันไอ้เป็กเออจำได้อยู่
มือกล้อง อันบ่เห็นหน้ากันจักเทื่อดอกแต่ว่าญาติเป็นญาติกัน ไอ้อีไงอีก็เป็นญาติเขา
อืม อ๋อ
เนี่ยเบอร์ผมครับ
ญาติทั้งคุณทั้งยา ญาติทั้งยา
โอ้
ขาด
คุณยายไอ้อีคุณยายไอ้เป็กนั่นก็เป็นพี่เป็นน้องกับย่าของเขา
อ๋อ
กะห่างจักหน่อยก็ บ่ค่อยได้ติดต่อกันปานใดดอกว่าแต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าเชื้อสายมาจังซี่
อืม โอ้ดี
เป็นผู้ไทยไงคุณย่าเป็นผู้ไทย แต่คนถามว่ามีเสือผู้ไทยบ่กับบ่บ่มี
เออ
อาจจะมีหน้าตาก็
เคยนะขึ้นไปเที่ยวบ้าน
คือมีเชื่ออยู่
เคยขึ้นไปเที่ยวบ้านเล่าอยู่เป็กบ้านเป็ก
ตอนเด็กเป็นผู้ไทยเลย
เออกินข้าวยังวะ เป็นเพชรอีหยังเหรอวะ
แต่ที่นี่คุณย่าเขากับคุณยายไอ้เป็กน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คุณยายไอ้อีคุณยายในไอ้น่ะ
อืม อ๋อโอ้ เกิดมากๆเลย คนแวดวงเดียวกัน
พ่อในไอ้เสียพ่อเขากับมา
อืม โอ้
พูดจริงๆนะอิจฉาพวกเธอที่เรียนมอิจฉาพวกเธอที่มีม พอเราออกไปปุ๊บเรากลับมานะ เห็นแต่พวกเธอกำลังเรียนกันอยู่แล้วนั่ง
ไหน
เหงา
เพราะมันปิดเทอมไม่ตรงกันไง
เออ
เทคนิคจะปิดก่อนนะแล้วก็เปิด
จะไปอิจฉาทำไมไปเรียนเทคนิคก็จบได้เหมือนกัน
มีอาชีพเด้
เอ้ยไม่หรอกมันไม่มีเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนที่นั่นแหละ
อุ้ย
เพื่อเทคนิค
เราไปนู่นมีแต่ผู้ชายล้วน
เนอะอ๋อไม่มีผู้หญิง
เราไปเรียนเทคนิคข้าหลวงที่เป็นไทยนุสรณ์สมัยนั้นมีแต่ผู้ชายเลย
นี่ผู้ว่าสิเด็กหน่อยจะมาเรียนนั่นจะหนีแหงไรมันไปเทคนิคอยู่
มีผู้หญิงทั้งโรงเรียนมีอยู่5
เออ
คน
มันเรียนไม่ได้
โอ้อดอยากเลย
มันเรียนไม่ได้
เหี่ยวเฉาหมด
มันคูณเลขก็ยังไม่ถูกโอ้ยแต่เนาะมาเรียนให้ยังเนาะสนอก
เรามาโอ้พวกเห็นพวกเธอเล่นกันเนอะพักเที่ยงกินข้าวกันโอ้ยเรา
วิ่งเล่นมันเนาะ
วิ่งเล่นกันเรา
ตอนกีฬานี่สนุกกว่านะ วิ่งกันหานั่นนะ
ส่วนเราไปโดดนู่นไปเรียนรู้เพื่อนใหม่แต่ละคน
เอ้า เจ้าของไปเรียนอย่างอยู่ที่เทคนิค
เราไป หาอะไรเนี่ย
ไปเกเรอยู่แถวไหนนะ
เราไปเรียนเทคนิคที่เป็นไอนุสรณ์คณะไฟฟ้า
คณะอะไร ก็ดีแล้วตัว
อืม
ปวทไฟฟ้า
เรียนคณะไฟฟ้า ดีแล้ว
เราจบใหม่กศนด้วยเราก็เลยไปก่อน
เรายังบอกให้เด็กกำลังที่เราสอนอยู่เห็นไหมให้ไปเรียน
ให้ไปเรียนกศน
ไฟฟ้าให้ไปเรียนช่างซ่อมนั่นซ่อมนี่ไปเพราะอะไรเพราะมันเรียนกับเราไม่ได้มัน
เป็นพวกช่างเหรอ
มันทำไม
พื้นฐานคณิตศาสตร์มันคูณเลขมันหารเลขยังไม่ถูกเลย
อุ้ยเด็กสมัยนี้นะเธอ
คณิตศาสตร์ถ้าเรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้
ใครจะคิดเลข
สูตรคูณก็ไม่ได้
เดี๋ยวฟังนะถ้าเรียนคณิตศาสตร์ไม่เนี่ย
ท่องสูตรคูณหอดแม่ 12เอาใครท่องสูตรคูณไม่ได้ยกมือสับหลาบเลย
อย่าให้ไปเรียนสายช่าง
โอ้โหย
ม.4 ได้นี่
อย่าให้ไปเรียนสายช่าง เพราะอะไรสายช่างคำนวณเยอะ
อืม
แล้วมันจะไปเรียน
สูต
ยิ่งยากเลย
อะไรล่ะ
รมันต้องคำนวณมันต้องเรียนพวก ช่างยนต์น่ะช่างยนต์พอได้ ก่อสร้างพอได้
เรียนสายศิลป์ก็ไม่ได้ค่ะ
มันเรียน
เรียนยาก
ก่อสร้าง
สายยังถ้าว่าเรียนถ้าว่ามาเรียนถ้าเด็กทุกวันนี้นะ
ถ้าเรียนระดับวิศวะยิ่งหนักกว่าเดิม
ไม่ใช่สมองเลย
ภาษาไทยมันยังเขียนไม่อ่านไม่ออก
แต่เธอภาษาไทยกับภาษาเมือง
มันฉลาดอย่างอื่นมันไม่ฉลาดเรื่องการเรียนเนี่ย
เราเขียน
ไม่รู้จะเอาอะไร
ยังไม่ค่อยได้เลยภาษาไทยยังคิดแล้วคิดอีก
เมื่อยบอกเราเล็กหน่อยมาก
แล้ว สมัยเรายังบอกว่า ในกลุ่มไม่มีอะไรเครื่องอำนวยความสะดวกนะยังแบบผ่อนคลายเนาะ
ตุมือนี่มีอินเทอร์เน็ตมันแห่งเบิ่งตั้งแต่มันแห่งเบิ่งตั้งแต่แนวบ่ดี
เรียนเสาร์ นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องแล้วมันบ่เหมือนรุ่นเราเนี่ย
มันแห่งแชทดี
สบาย
มันแห่งแชทแห่ง
อืม
เฮ้ย
ยังก็
เล่นกลางวันก็เล่นเป็นเล่นเด้กลางวัน
เล่นเอ็มเล่นอะไรของมันนะ
นั่นแหละ
ตอนเราอยู่ที่
แต่ครูกับบ่ฮู้จัก เล่นเอ็มอะไรคือ
ปว
แต่
เอ็มคือ
สนะ
ออนเอ็มออนเอ็มยัง
ออนเอ็ม
เครื่องคิด
คุยกัน
ออนอะไร
เลขใช้ไม่ค่อยคล่อง
มันเป็นยังไงมันต้องเป็นยังไงออนเอ็มกับ
ไปอยู่ที่นู่น
ก็
แชทมันต่างกัน
คุยกันทางหน้าจอ
เครื่องคิดเลขราคา 3,500 4,000ก็ต้องซื้อ
คุยกันจีบกันนะ
นั่นแหละมันเห็นไหมมันเห็น
เครื่องนี้คำนวณตัว
แต่ว่าบางอันก็เห็นหน้ามันมีกล้องก็เห็นหน้าก็จีบกันนะ
หน้ากันไหม
โคตรแพงเลยสมัยนั้นน่ะ 4,500
หาพวกหาแฟนไป
นั่นแหละมันก็เล่นแต่อัน
ประมาณนั้น
เงินไม่ใช่น้อย4,500ต้องไปเดินหาซื้อของเก่า700
นี้แหละ
บาท กว่าจะได้ เดินตามหารุ่นที่ใช้ได้อะไปตะเวนหา700 บาท ราคาซื้อใหม่3,500 4,000
ดีแล้วเรียนเทคนิคก็ดีอยู่
มันก็ดี
ไล่ได้หน่อยไปเรียนอยู่ ถ้าเกิดเด็กจะไปเรียนเทคนิคนี่มันก็ต้องคำนวณเยอะ
คือมันขึ้นอยู่ว่าไปเรียนอะไรอ่ะสายบริหารหรือสายคอมพิวเตอร์นี่ไม่ได้เรียนไม่ใช้ถ้าสายช่าง
ก็แล้วแต่สาย
ไม่ทำอะไรพี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
มันจะคำนวณตัวเลขล้วนเลย
เก็บไว้
เพราะมันช่างนี่มันต้องคำนวณนะ
ทำไม
พี่มิวก็ถ่ายวิดีโอไว้อะ
คำนวณระยะคำนวณบวกลบคูณหาร
ก็นี่ไงที่เราใช้ให้ตัวเองดูใน
มีการ integrate เนี่ย
Google ไง
หนักกว่ามัธยมอีก
เหรอ ถ้างั้นเด็กมันไม่ได้หรอก
บวกลบคูณหารแล้วคำนวณถ้าสายเครื่องกลมันต้องหามุมทะแยงมุมหาเหลี่ยมได้อีก
ฮัลโหล ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ยังอยู่มาเอาการ์ดมาเขามารอให้การ์ดอยู่
ใช่ไหม
มาเอาการ์ดนะครับ
แสดงว่ามันต้องไปเรียน
ครับผมครับครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
บ่เป็นวิชาการ อันที่ใช้ปฏิบัติอย่างเดียว
คือพูดถึงมปวชใช่ไหมเนี่ย เด็กที่เอาเข้าไปสอบปวช งั้นไม่เท่าไหร่ ระดับปวชไม่เท่าไหร่ถ้าขึ้นปวสหลักคำนวณหนักเลย ไปเรียนช่างยนต์ได้ เด็กแบบนี้ไปเรียนช่างยนต์ได้ช่างกลได้
อ๋อแม่กิมคำนวณเยอะใช่ไหม
คือคำนวณไม่ค่อยมาก